อ่าสวัสดีพี่น้องวันนี้เราก็มาต่อบทที่ห้านะครับบทที่สี่ก็จบไปด้วยอะไรนะบัลลังก์ของพระพระเจ้าพระยาเวอยู่กลางที่บนสวรรค์นั้นนะนะก็จอห์นก็เห็นบัลลังก์อยู่แล้วก็ล้อมรอบบัลลังก์นั้นก็มียี่สิบสี่บัลลังก์ของผู้อาวุโส นะครับแล้วก็มีสัตว์อยู่ สี่ตัวนะครับที่ชื่อว่าอะไรนะเซราฟอ่าเซราฟิมนะครับเซราฟิมอยู่สี่ตัวนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกมีทูตสวรรค์เดี๋ยววันนี้จะเจอทูตสวรรค์เป็นล้านล้านล้อมรอบพระองค์นะครับบัลลังก์ของพระองค์ก็ สว่างเจิดจ้านะครับล้อมรอบด้วยลุงกินน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ วันนี้เราก็มาดูบทที่ห้ากันว่าเป็นยังไงแล้วผมก็เห็นหนังสือม้วนม้วนหนึ่งอยู่ในมือขวาของพระเจ้าพระองค์ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หนังสือม้วนนั้นมีคำเขียนไว้ทั้งสองด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีตาประทับ ทั้งเจ็ดนะครับก็พระเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ก็ถือหนังสือม้วนอยู่ม้วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีตาประทับ ซีลเขาเรียกว่าซีลปิดไว้ก็เปิดเป็นเป็นหนังสือม้วนใช่ไหมเปิดหน่อยนึงก็มีซีลแกะซีลเปิดหน่อยนึงมีเจ็ดซีลซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันในบทที่หกนะครับทีนี้ ก็มีทูตสวรรค์ผู้มีอำนาจองค์หนึ่งก็ร้องด้วยเสียงอันดังว่าใครเหมาะสมที่จะเปิดหนังสือม้วนนี้ออกอ่านบ้างปรากฏว่าทั้งในสวรรค์ในโลกและใต้โลกก็ไม่มีใครเหมาะสมที่จะเปิดหนังสือนี้ออกมาอ่านเลยผมจอห์นก็บอกว่าเขาก็ร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยอย่างหนักเลยนะเพราะว่าไม่มีใครเปิดหนังสือนี้ได้ และสุดท้ายผู้อาวุโส หนึ่งในยี่สิบสี่ก็มาบอกจอห์นว่าเงียบได้แล้วไม่ต้องร้องแล้วนะครับนั่นไงดูนั่นสิ สิงโตจากเผ่าของยูดาห์ผู้เป็นสายเลือดอันยิ่งใหญ่ของดาวิดได้รับชัยชนะและสามารถแกะตาประทับทั้งเจ็ดดวงและเปิดหนังสือม้วนนี้ออกได้แล้วโอเคก็บอกก็บอกกับจอห์นว่าไม่ต้องร้องแล้วเงียบๆได้แล้วนะสิงโตจากเผ่าของยูดาห์ผู้เป็นสายเลือดอันยิ่งใหญ่ของดาวิด อ่าสิงโตจากเผ่ายูดาห์นี้ก็มาจากอ่าปฐมกาลบทที่สี่สิบเก้าใช่ไหมปฐมกาลบทที่สี่สิบเก้าเกิดอะไรขึ้นมาดูตอนที่ยาโคบ พ่อ ที่เปลี่ยนชื่อพระเจ้าเปลี่ยนชื่อยาโคบเป็นอิสราเอลนั่นน่ะเขามีลูกสิบสองคนใช่ไหม ก่อนที่เขาจะตายเขาก็เรียกลูกแต่ละคนแต่ละคนมาอวยพรเมื่อมาถึงเผ่าของยูดาห์เผ่าที่พระเยซูมาเกิดนะนะเขาก็บอกยูดาห์พี่น้องของเจ้าจะสรรเสริญเจ้าเจ้าจะเอาชนะศัตรูนะบรรดาพี่น้องจะต้องคำนับเจ้ายูดาห์เจ้าเหมือนกับสิงโตหนุ่มที่ยืนค่อมอยู่เหนือเหยื่อที่เจ้าฆ่าน่ะนะเจ้าเป็นเหมือนสิงโตที่กำลังหมอบนอนลงไม่มีใครกล้ามาแหย่โอเคอันนี้แหละเป็นสิงโตจากเผ่าของยูดาห์ก็หมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์เป็นสิงโตสิงโตจากเผ่าของยูดาห์แล้วก็เป็นผู้ สืบสายเลือดอันยิ่งใหญ่ของดาวิดจำได้ไหมอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดเราพูดถึงอะไรนอหนึ่งใช่ไหมจะมีนอหนึ่งแตกออกมาจากตอแห่งเจสซีแล้วก็จะมีกิ่งหนึ่งงอกออกมาจากรากทั้งหลายของเจสซีนั่นแหละกำลังพูดถึงพระเยซูและพระวิญญาณของพระยาเวห์จะสถิตอยู่บนเขาวิญญาณทั้งเจ็ดก็จะสถิตอยู่บนบนเขาผู้นี้ก็คือพระเยซูเพราะฉะนั้น คนนี้แหละเหมาะสมที่จะได้เปิดหนังสือม้วนและต่อมาแล้วผมก็เห็นลูกแกะพอมองไปก็เห็นลูกแกะตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางใกล้ๆกับบัลลังก์และ มีสิ่งมีชีวิตทั้งสี่และพวกผู้อาวุโสล้อมรอบมันอยู่นะครับดูเหมือนว่าลูกแกะตัวนั้นเคยถูกฆ่ามาก่อนมันมีเจ็ดเขาและเจ็ดตาซึ่งเป็นพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าที่พระองค์ส่งออกไปทั่วโลกโอเคก็ลูกแกะตัวนั้นยืนอยู่ตรงกลางเลยระหว่างสัตว์สัตว์นั้นสัตว์สี่ตัวนั้นเซราฟนั่นนะนะแล้วก็ผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่องค์ก็ล้อมรอบเขาอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ ลูกแกะนี้มีหน้าตาแบบไหนก็มีเจ็ดเขาแล้วก็เจ็ดตานะครับแปลให้รู้เลยว่าเป็นพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้านั่นเองที่พระองค์ส่งออกไปทั่วโลกวิญญาณทั้งเจ็ดก็บอกแล้วนะในหนังสืออิสยาห์บทที่สิบเอ็ดอ่านไปหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วลูกแกะตัวนั้นก็เดินเข้ามารับหนังสือม้วนนั้นจากมือขวาของพระเจ้านะครับ ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พระเจ้าผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ก็ลูกแกะนั้นก็เข้ามาหาพระเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มาเอาม้วนนั้น หนังสือม้วนนั้นจากมือขวาของพระเจ้าเมื่อลูกแกะตัวนั้นรับหนังสือม้วนแล้วสิ่งมีชีวิตทั้งสี่กับพวกผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่องค์ก็ก้มกราบลงต่อหน้าลูกแกะตัวนั้นทุกคนถือพิณนะครับและขันทองคำที่เต็มไปด้วยเครื่องหอม ขันทองคำที่เต็มไปด้วยเครื่องหอมก็คือเป็นคำอธิษฐานของคนของพระเจ้านะครับอ้าวบนสวรรค์ก็มีพิณนะครับอ้าวใครบอกว่าบนสวรรค์ไม่มีเครื่องดนตรีเจอเครื่องดนตรีแล้วนะครับมีพิณนะครับโอเค และต่อไปว่าไง พวกเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงบทใหม่ให้กับลูกแกะลูกแกะก็คือพระเยซูคริสต์เพลงบทใหม่ร้องว่ายังไงพระองค์เป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะได้รับหนังสือม้วนนี้และแกะตาออกเพราะพระองค์เคยถูกฆ่าและด้วยเลือดของพระองค์นั้นพระองค์ได้ซื้อคนให้กับพระเจ้าจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกเชื้อชาติและทุกชนชาติพระองค์ทำให้พวกเขาเหล่านี้เป็นพวกกษัตริย์และเป็นพวกนักบวชของพระเจ้าของเราและพวกเขาก็จะได้ครอบครองโลกนี้อ้าวทีนี้พี่น้องครับ อันนี้มันก็จะตกไปที่ หนึ่งพัน ปีบอกแล้วว่าหนังสือวิวรณ์เนี่ยนะกำลังพูดถึง หนึ่งพัน ปี ในทุกๆคริสตจักรทั้งเจ็ดคริสตจักรนะครับตอนนี้ ผู้ที่มาจะมาเปิดหนังสือม้วนคือลูกแกะใช่ไหมมีเพลงบทใหม่ร้องให้กับเขาก็คือว่าพระองค์เหมาะสมและพระองค์ก็ถูกฆ่าและพระองค์ก็ใช้เลือดของพระองค์เนี่ยซื้อคนเหล่านี้จากทุกเผ่าทุกภาษาทุกเชื้อชาติทุกชนชาติมาให้กับพระเจ้าเห็นไหมพระองค์ใช้เลือดซื้อจริงๆเลือดเนี่ยนะมีแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่งวิวรณ์บทที่หนึ่งที่ ข้อห้าพระเยซูคริสต์รักเราและปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระจากบาปของเราด้วยเลือดของพระองค์บอกแล้วว่ามีแต่เลือดของพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้เราพ้นจากบึงไฟนรกบัพติศมาด้วยน้ำไม่ช่วยให้เราพ้นจากบึงไฟนรกแต่ช่วยให้เราพ้นจากการเป็นทาสของซาตานฝ่ายเนื้อหนัง เมื่อไปบัพติศมาฝ่ายเนื้อหนังก็จะสะอาดหมดสดหมดจด เป็นวิหารสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันคนละเรื่อง น้ำเกี่ยวกับโลกโลกวิญญาณต้องใช้เลือดเท่านั้นในหนังสือวิวรณ์ไม่เห็นพูดถึงบัพติศมาสักคำถ้าบัพติศมาจะสำคัญอย่างที่พวกคุณสอนว่าไม่บัพติศมาแล้วจะตกนรกมันจะต้องมีคำว่าบัพติศมาในหนังสือวิวรณ์ด้วยเพราะว่าหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับและถ้ามันสำคัญบัพติศมาสำคัญขนาดนั้นหนังสือวิวรณ์ก็จะต้องพูดถึงแต่ไม่มีเลยมีแต่เรื่องเลือดนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่พระเยซูใช้เลือดของพระองค์ซื้อคนจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกเชื้อชาติและทุกชนชาติมาให้กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันไม่เหลืออะไรให้คุณไปซื้อกันที่บ่อบัพติศมาแล้วพี่น้องเพราะเลือดของพระองค์บนกางเขนก็ล้างหมดแล้วความบาปของเราถูกล้างจนหมดสิ้นที่กางเขนบาปตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นคุณจะเอาบาปที่ไหนไปล้างที่บ่อบัพติศมาจึงเป็นไปไม่ได้ระวังคำสอนของคุณด้วยนะครับ พระองค์ทำให้พวกเขาเป็นกษัตริย์และเป็นพวกนักบวชของพระเจ้าพระเยซูทำให้พวกเขาเป็นกษัตริย์และเป็นนักบวชของพระเจ้าตอนไหนในวิวรณ์บทที่เท่าไหร่ยี่สิบ สิบเก้าที่พระองค์มาบนม้าขาวพวกเราก็จะมาบนม้าขาวกับพระองค์เมื่อพระองค์จัดการในสงครามอาร์มาเกดอนเสร็จแล้ว พวกเราก็จะได้ขึ้น นั่งบนบัลลังก์พร้อมกับพระเยซูคริสต์ปกครองชนชาติในโลกนี้ที่ยังเหลืออยู่ด้วยคทาเหล็กจำได้ไหมพระเยซูก็ใช้คทาเหล็กเราก็มีคทาเหล็กเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะปกครองร่วมกับพระคริสต์เราจะเป็นกษัตริย์และนักบวชของพระองค์ตอนที่เราฟื้นขึ้นมาจากความตายครั้งแรกและจะไม่เจอกับความตายครั้งที่สองจำได้ไหมในวิวรณ์บทที่ยี่สิบพูดถึงแล้วก็เราก็จะกลายเป็นอะไรนะพวก พวกเรามีเกียรติและเป็นผู้บริสุทธิ์ความตายครั้งที่สองจะไม่มีอำนาจเหนือพวกเราพวกเขาจะเป็นนักบวชของพระเจ้าและของพระคริสต์และจะครอบครองร่วมกับพระคริสต์เป็นเวลา หนึ่งพัน ปีวิวรณ์ยี่สิบข้อเท่าไหร่นะ ข้อหกพวกคนที่มีส่วนร่วมในการฟื้นขึ้นจากตายครั้งแรกนี้เนี่ยมีเกียรติและเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือพวกเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกให้ชัดเจนเลยว่าพระองค์จะทำให้พวกเขาเป็นกษัตริย์และเป็นพวกนักบวชของพระเจ้าตรงไหนตรง หนึ่งพัน ปีนั้นและพวกเขาจะได้ครอบครองโลกนี้ก็บอกแล้วว่าโลกนี้ หนึ่งพัน ปีอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อยู่ที่สวรรค์ใหม่และโลกใหม่นะครับและผมก็มองเห็นและได้ยินเสียงของทูตสวรรค์จำนวนเป็นล้านล้านอยู่รอบบัลลังก์นี่ไงเป็นล้านล้านอยู่รอบบัลลังก์นอกจากผู้อาวุโสยี่สิบสี่องค์แล้วก็สัตว์ เซราฟสี่ตนแล้วก็ยังมีทูตสวรรค์เป็นล้านล้านอยู่รอบบัลลังก์ของพระองค์และพวกนี้ทำไมครับพวกนี้ก็จะพูดเสียงอันดังว่าลูกแกะที่ถูกฆ่าคือผู้ที่เหมาะสมจะได้รับอิทธิฤทธิอำนาจความมั่งคั่งสติปัญญาพละกำลังเกียรติยศความรุ่งโรจน์และคำสรรเสริญโอ้โห นี่สำหรับลูกแกะที่ถูกฆ่าจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงของพวกสิ่งมีชีวิตทั้งปวงในสวรรค์ไอ้นี่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงบนสวรรค์บนโลกใต้แผ่นดินโลกและในทะเลใช่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในจักรวาลนี้พูดว่าขอคำสรรเสริญเกียรติยศความรุ่งโรจน์และฤทธิอำนาจจงมีแด่องค์ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และแด่ลูกแกะตลอดกาลและจากนั้นสิ่งมีชีวิต ทั้งสี่ก็พูดว่าอาเมนอาเมนแล้วก็อาเมนและผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่องค์ก็ก้มลงกราบนมัสการเพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือว่า ลูกแกะมาแล้วผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเปิดหนังสือม้วนนั้นและซีลทั้งเจ็ดก็คือผนึกทั้งเจ็ดนั้น มีผู้เดียวเท่านั้นที่เหมาะสมที่จะทำอย่างนั้นได้ ภายใต้ฟ้าและโลกและแผ่นดินโลก ทั้งหมดก็ไม่มีใครเหมาะสมนอกจากพระเยซูเพราะว่าพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เราและพระองค์ก็ใช้เลือดของพระองค์ในการซื้อชนชาติทั้งหลายในโลกนี้กลับคืนมาให้กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์ใช้เลือดของพระองค์นะครับเมื่อวันนั้น ผมยังค้างพี่น้องอยู่ในเรื่องสัตว์สี่ตัวนี้สัตว์สี่ตัวนี้ในหนังสืออิสยาห์บทที่หกข้อสองถึงหกก็พูดถึงนะครับเรียกว่าเซราฟตรงนั้นเรียกว่าเซราฟเป็นสัตว์สี่ไอ้หก หกปีกเรารู้ว่าหกปีก สองปีกปิดหน้าสองปีกปิดลำตัวและอีกสองปีกใช้สำหรับบินนะครับเซราฟเพราะฉะนั้นเซราฟก็อยู่ในอ่าเนี่ย หน้าบัลลังก์ของพระเจ้าทั้งวันทั้งคืนร้องอะไร Holy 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 บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์คือคือพระเจ้าองค์เจ้าชีวิตผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจเป็นผู้ที่อยู่ในปัจจุบันในอดีตและในอนาคตก็จะมาในอนาคตเพราะฉะนั้นอันนั้นคือเซราฟส่วนอีกที่ ที่ผมพูดถึงในหนังสืออะไรนะ เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อห้าก็จะเป็นเคลูบเรียกว่าเคลูบเซราฟก็มีหกปีกเคลูบก็มีสี่ปีกเคลูบนี้นะ เกิดขึ้นครั้งแรกเลยหนังสือปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสี่เคลูบก็คือ เมื่อพระเจ้าไล่อาดามกับฮาวาออกจากสวนเอเดนจำได้ไหมแล้วก็เอาทูตสวรรค์มาเฝ้า ด้วยคบเพลิงมีดดาบที่มีคบเพลิงนั่นน่ะ ที่มาเฝ้านั่นแหละคือเคลูบโอเคเคลูบปรากฏครั้งแรกในหนังสือปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสี่แล้วในหนังสืออพยพบทที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนี่กำลังพูดถึงหีบศักดิ์สิทธิ์จำได้ไหมหีบที่เปิดออกมา ข้างในก็จะมีอะไรบัญญัติสิบประการเอ่ยมานาเอ่ยแล้วไม้ไม้เท้าของอาโรนเอ่ยอยู่ข้างในหีบนั่นน่ะและบนหีบก็จะมีทูตสวรรค์สององค์ที่ ปีกมาปิดกันอย่างเงี้ยจำได้ไหมอยู่บน mercy seat อ่ะอ่าบัลลังก์แห่งความเมตตาของพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าอยู่บนบัลลังก์แห่งความเมตตาเหนือเครูบ นั่นแหละเป็นเครูบสององค์ในสดุดีบทที่เก้าสิบเก้าข้อหนึ่งก็บอกว่าพระเจ้าบัลลังก์ของพระองค์อยู่เหนือเครูบทั้งสองนะครับก็หีบแห่งคำ คำมั่นสัญญาหีบศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะก็เล็งถึงแผ่นดินสวรรค์ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าพระเจ้านั่งอยู่บนบัลลังก์ก็คือหีบนี้แล้วก็ seat mercy seat ก็คือว่าเป็น เก้าอี้แห่งความเมตตาพระองค์จะมาล้างบาปของเราที่ตรงนั้นโดยเลือดของพระเยซูอ่าไอ้นั้นเป็นสัญลักษณ์ เป็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าในม่านในม่านที่กั้นระหว่าง ห้องบริสุทธิ์กับห้องบริสุทธิ์ที่สุดในม่านนั้นน่ะภาพบนม่านนั้นน่ะนะก็คือเครูบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเครูบจะมีอิทธิพลเยอะใช้เยอะใช้บ่อยมากถึงเก้าสิบครั้งในพระคัมภีร์นะครับแต่เซราฟเนี่ยนะใช้น้อยมากนะครับเซราฟที่อยู่ต่อหน้าบัลลังก์พระเจ้าเพราะฉะนั้นก็เข้าใจแล้วนะครับที่ค้างไว้ก็คืออ่าเซราฟ หกปีกแล้วก็เครูบสี่ปีกนะครับผมโอเคพี่น้องครับพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มบทที่หกแล้วบทที่หกก็จะเปิดผนึกแล้วนะครับน่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าผมก็บอกแล้วบอกอีกกำลังเราจะกำลังจะพิสูจน์ว่าหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่พูดถึงอนาคตเป็นการเปิดเผยเรื่องของพระเยซูที่จะมาพิพากษาโลกนี้ในวันสุดท้ายของโลกไม่ใช่มาพิพากษาอาณาจักรโรมที่ไปทำลายกรุงเยรูซาเล็มและวิหารในคศเจ็ดสิบ เป็นการเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องก็มองหานะว่าตรงไหนบ้างที่เขาจะพูดถึงการทำลายอาณาจักรโรมันถ้ามีแล้วรีบบอกผมเลยนะไม่ต้องเกรงใจรีบบอกเลยผมจะได้เข้าไปดูแต่ผมจะค่อยๆไปเกือบจะทุกตัวอักษรเลยนะเนี่ยที่พูดกันเนี่ยผมก็ พูดเกือบจะทุกตัวอักษรเพราะฉะนั้น มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเล็ดลอดสายตาของพวกเราไปนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็มาสนุกกันนะครับวิวรณ์เป็นหนังสือที่สนุกและเป็นหนังสือที่พูดถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านจอห์นและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ดลใจให้จอห์นเขียนขึ้นเป็นเรื่องราวของพระพระเยซูทั้งสิ้นวิวรณ์แปลว่าเปิดเผยเปิดเผยเรื่องของพระเยซู The Revelation of Jesus Christ วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งพูดว่าอย่างนั้นคือการเปิดเผยเรื่องราวของพระเยซูนั่นเองหวังว่าพวกเราจะเข้าใจหนังสือวิวรณ์มากขึ้นและมากขึ้นเพราะว่าการอ่านหนังสือวิวรณ์ในคริสตจักรนั้นนะเป็นพระพรด้วยใครก็ตามที่ทำตามก็เป็นพระพรด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมาอ่านกันบ่อยๆนะครับครับผมสวัสดีครับ